Anaconda สายฮาอย่างนั้นเหรอวะ ทุกคนรู้หรือยังครับว่า Anaconda กำลังจะกลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่น reboot แต่รอบนี้ไม่ใช่แค่ reboot ธรรมดาครับ เพราะมันจะเป็นแนว comedy horror ที่ผมคิดว่ามันจะไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเล่าถึง สอง เพื่อนรักที่รับบทโดยแจ็คแบล็กและพอลรัดที่อยากจะรีเมคหนัง Anaconda ระดับตำนานในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก็เลยแบกกล้องเข้าป่าอเมซอนเพื่อไปถ่ายทำกันเอง แต่ปัญหาก็คือพวกเขาไม่ได้เจอแค่งูปลอมในกองถ่าย แต่ดันไปเจอ Anaconda ของจริง โดยแจ็คแบล็กถึงกับออกมาพูดเลยนะครับว่าแม้หนังจะมีมุกตลก แต่ก็ยังมี horror จริง ๆ ที่ชวนขนลุกอยู่ไม่น้อยเลยนะ ซึ่งมันจะต่างไปจากเวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เน้นไปทางสยองขวัญแบบสุดทางทำให้รอบนี้เนี่ยคนดูจะได้ทั้งขำทั้งกลัวในเวลาเดียวกัน แฟนๆ ก็เลยมีข้อถกเถียงกันอยู่ครับว่าแบบนี้จะทำให้ตำนานอย่าง Anaconda เนี่ยหลุดโทนหรือเปล่า หรือจะมา way ฉีกแล้วก็ปังพลุแตกไปเลย และที่สำคัญครับ Sony Pictures เตรียมปล่อย Anaconda เวอร์ชัน reboot เนี่ยเข้าฉายในวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ เรียกได้ว่าเป็นการท้าชนช่วง Box Office ที่เดือดที่สุดแห่งปี บอกเลยว่าโคตรน่าดู